ทุกคนตอนนี้เรา
ให้แม่ถ่ายให้
ตอนนี้แม่ไม่ต้อง ตอนนี้เราก็อยู่ในนิทรรศการเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน โอ้สวยงาม สวยมากเลยนะครับทุกคนนะ
นี่นะ นี่
ฮะ
60 ปีท้องฟ้าจำลองพาน้องล่องอวกาศ
เอ้ย แม่มานี่
โอ้โหเนี่ย พ่อน้องคุณน่าจะมาแต่เขามีเจ้าหน้าที่เขามีเจ้าหน้าที่
ถ้าพ่ อหนูมาพ่อต้องเข้าใจอะ
เขามีเจ้าหน้าที่
จำได้พ่อหนูเคยมา สวยแล้ว มันคืออะไรอ่ะ แม่คืออะไรอ่ะ มีอะไรอ่ะแม่ เอาแม่หายเฉยแม่อันนี้คือเครื่องอะไร อันนี้คือทำอะไรอ่ะ
นะแม่ถ่ายให้น้องคนต้น อ่านดูดิเขาเล่นยังไง
ไม่เข้าใจ
นี่ไง how to play
วิธีเล่นยืนบน
ยืนบนแท่นเริ่มเล่น
อ่ะ
กดปุ่มเริ่มเล่นทางด้านข้างของเครื่องใช้เท้าเหยียบตามไฟที่ปรากฏเคลื่อนที่แผ่นบนพื้นเครื่องเล่น ซึ่งจะสลับไปมา มันต้องยืนตรงกลางว่า เท่าไหร่ อ่ะ คะแนนอยู่ตรงไหน
อะไรนะ
ไปพอแล้วคนอื่นที่เล่นนั่งลงมา อ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อ่านสิเขามีทุกอย่าง
อันนี้คืออะไรอ่ะหนูอยากรู้อ่ะ หึ อะรู้ แม่ลองฟังดูดิ ได้ยินไหม รู้ ได้ยินไหม แม่ลองพูดกับหนูบ้างนะพูดใส่หนูบ้าง ทุกคนจะฟังนะ ได้ยิน พูดใหม่ดิ ทุกคนเสียงก็ดีอ่ะ ฟังนะ โอเคได้ยิน ได้ยิน โอ้เย่เฮ้ยก็เหลือเวลาอีก2 นาทีไอไม่ได้ไอมีบอ
ระฆังกาว
ทุกคนลองตี
เสียงจะต่างกัน
พอและเสียงดัง เอ้ยไปดูกันต่อ อะไรเหรอ เฮ้ย เท่ทุกคน ลองกดดูนะ โอ้ยหล่นเอ้ยทุกคนไปดูอื่นกันเฮ้ยแม่ลองอันนี้ดูดิ
เขาบอกว่านี่อ่านก่อนสิ
งดใช้บริการชั่วคราว ไปทุกคน ไปกันต่อ อะไร มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย แม่มานี่ แม่ แม่ไปดูขึ้นบินอวกาศแบบสำรองเลย เจอกัน EP 2นะครับเจอกัน